สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาลองคุชชั่นตัวดังตัวนี้ให้ชมกันค่ะ แบรนด์ Skintific เนาะก็ใช้แล้วเป็นยังไงดูได้จากวิดีโอนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะว่าการปกปิดเป็นยังไงบ้างนะคะเรากดมาเต็มพับเลยนะคะ นี่นะคะลงให้ดูนะคะหนึ่งด้านนะการปกปิดดีมากเลย แต่ว่าเมื่อกี้เรากดมาค่อนข้างเยอะนะคะ กดแค่ปั๊มเดียวนะคะ เกลี่ยได้แบบ เต็มหน้าแบบนี้เลยดูฝั่งนี้นะคะ ด้านที่ยังไม่ได้ลงเนาะ เดี๋ยวไปลงทั้งสองด้านให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ลงเรียบร้อยทั้งสองด้านนะคะ จะเห็นว่าการปกปิดดีมากนะ ตอนนี้ก็คือเนื้อคุชชั่นเนี่ยแนบสนิทกับผิวไปแล้วนะคะ สัมผัสก็จะหนึบหนึบนิดนึงนะ แต่ว่าก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยนะ ค่อนข้างจะปกปิดดีมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลองทดลองใช้ทั้งวันแล้วก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ว่าผลการใช้ทั้งวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างปกปิดดีแค่ไหน จะหมองไหมหรือว่าจะไหลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งวันแล้วนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็อยู่บ้านนะ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ อยู่ในสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะคะ มาดูผิวกันเนาะ นี่นะคะ มันจะมีความเงาขึ้นมานะ แต่ว่าไม่มันจนแบบเป็นน้ำมันออกมานะคะ บริเวณจมูกเนี่ยเราซับบ่อยก็จะหลุดบ่อยหน่อยนะคะ โดยรวมผิวยังดูสวยดีอยู่นะคะนี่นะ แต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างหนานะคะ คือตัวนี้เวลาลงเนี่ย มันจะให้ความเบา แต่ว่ามันจะมีความหนา ดูเป็นงานผิวที่ค่อนข้างแบบ แน่น ดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นแบบว่า ริ้วรอยตกร่องบ้างนะคะ ผ่านไปหลายๆชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดใครมีแบบริ้วรอยใต้ตา รอยย่นที่หน้าผากอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเห็นแบบ การตกร่องที่ค่อนข้างชัดนะคะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ของจริงค่อนข้างชัดเนาะ อันนี้เราใช้แป้งโปร่งแสงเซตเบาๆเท่านั้นเองนะ ก็จะได้งานผิวประมาณนี้นะคะสำหรับครึ่งวัน ค่ะสรุปรวมตัวนี้นะคะก็เป็นคุชชั่นที่น่าสนใจมากๆนะคะปกปิดติดทนแล้วก็คุมมันได้ดีนะคะแต่ว่าจะมีความหนานิดนึงเนื้อสบายผิวนะแตะขึ้นมานิดเดียวก็ลงได้ทั่วหน้าแล้วนะคะใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะตัวนี้กำลังดังเลยแล้วก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะด้วยนะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ